สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Novaling RO อีกครั้งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับดันด้วงทองนะครับหรือว่า Gold Scaraba เองนะครับ Gold Scaraba เนี่ยก็ได้อัปเดตเข้ามาสักพักนะครับคือผมก็ ไปลงมาหาการ์ดสักพักก็แหละก็พยายามหาวิธีการลงนะครับจนไปเจอพี่สมพลในกลุ่ม Genetic เนี่ยเขาก็แนะนำวิธีการลงผมเห็นลองดูแล้วตอนแรกผมคิดว่าเจ้าด้วงเนี่ยมันมี skill Stone Skin ครับทำให้เราเนี่ย มันจะ cannon ไม่เข้าเอาเพราะว่ามันจะลด damage ใช่ไหมแต่ว่าพอดูพี่เขาเล่นแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยมันไม่ได้มี skill Stone Skin นี่หว่ามัน bug อยู่นะครับตอนนี้ถ้าจะไปฟาร์มก็รีบไปฟาร์มนะครับสำหรับเจ้าด้วงทองเนี่ยวิธีการเข้านะครับก็คือ มาคุยกับ เอ็น พี ซี หน้าดันด้วงนะครับเพื่อที่จะซื้อศูนย์ของวิจัยสำหรับมันก็คือน้ำหอมนะครับซื้อน้ำหอมเสร็จปุ๊บ ก็สามารถเข้ามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวทางซ้ายได้เลยพอเข้าคุย เอ็น พี ซี ตัวทางซ้ายเสร็จก็สามารถเข้ามาในดันด้วงทองได้เลยครับ ด้วงทองมีความโหดกว่าด้วงทั่วไปประมาณห้าสิบเท่าได้ครับคือแม่งตีแรงมากและตีรัวมากครับโดยเฉพาะไอ้ตัวเล็กเนี่ย เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามแน่นอนครับ แม่งคือตีแบบประมาณแบบเจ็ดฮิตต่อวินาทีแน่ๆเพราะว่าผมโดนทีไรรู้สึกขยับตัวไม่ได้เกือบจะ cannon ไม่ได้เลยนะครับ โอเค ผมจะมาอธิบายลักษณะของดันนี้ก่อนนะครับลักษณะของดันนี้เนี่ย ด้วงเนี่ยเลือดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เค นะครับโดยตัวที่เลือดน้อยสุดเนี่ยจะจะเป็นเจ้ายูนิฮอร์นครับหรือเจ้าเขาเดียวตัวเล็กๆที่มันตีรัวๆนั่นแหละ แล้วก็ตัวเลือดเยอะสุดนะครับก็เป็นเจ้าไอ้พระครูม่วงครับเจ้าเล็กฮอร์นนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ เค โดยทั้งมอนทั้งดันเนี่ยจะเป็นธาตุดินทั้งหมดนะครับ และมีสถานะเป็นบอสเพราะฉะนั้นมันไม่ติดแข็งไม่ติดหวีดไม่ติดอะไรทั้งนั้น คือสถานะเป็นบอสอ่ะก็คือมันไม่ติดสถานะนะครับ มีทั้งขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับอาวุธที่แนะนำผมแนะนำเป็นดาบกับโล่นะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งที่คุณจะเอา Hurricane Fury มาฟาร์มในนี้เลยเพราะว่าจากที่ผมประสบมาแล้วคือแม่งตายครับยืนไม่ได้จริงๆคือต้องมีโล่อย่างของผมอันนี้คือใส่โล่ อ่าคาริสเบิร์กไนท์นะครับแล้วก็ดาบเป็น สองไว้ไนท์หนึ่งมาดัมอันนี้คือผมทำไว้สำหรับลงแลบห้าแล้วนะแต่พอดีด้วงมาก็เลยเอาลงมาฟาร์มซะหน่อยละกันนะครับ ด้วงทั้งหมดเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นแพ้ไฟอย่างยิ่งยวดนะครับใครใช้ดาบแดงมันก็จะแพ้ธาตุไฟของดาบอยู่แล้วนะถ้าเราใช้บอลพลาสติกธรรมดาใช่ไหม เอ้ยบอลเหล็กธรรมดาพูดผิดบอลพลาสติกเลยผมไม่จะยิงตายไปด้วย ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมมีถ้วยอยู่แล้วไอ้ถ้วยมันเคลือบเป็นธาตุไฟนะครับ การ์ดในด้านนี้แพงมากๆนะครับนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นเท่าไหร่นะแต่เซิร์ฟผมยังตกอยู่ที่ไปประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับคือกดยา buff เต็มที่ยังคุ้มเลยอ่ะคือผมล่ามาขายประมาณสองใบแล้วล่ะ มีลูกค้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ buff ที่แนะนำนะครับอ๋อนอกจากการ์ดนะครับมันก็จะมีของแพงอื่นอีกเช่นพวก Ancient Rune สำหรับ craft rune สำหรับ Rune Knight นะครับแล้วก็มี Warp Mark อันนี้ขายร้านได้แพงนะครับใครกดกัมแล้วมาลงด้วยเนี่ย ผมตกอยู่ประมาณสี่กัมสี่กัมตกที่ประมาณ สี่ถึงห้า เอ็ม นะผมเก็บขยะหมดเลยนะครับตอนนั้น แต่ว่า ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ผมเห็นอาชีพอื่นก็มาฟาร์มนะ มี Ranger มี Rune Knight แล้วก็มีกิโยบ้านะครับ แต่ว่าที่เซิร์ฟผมเนี่ยมันไม่มีคนมาฟาร์มเลยครับ มันคนมันน้อยมาก คือแบบบางทีผมลงมานี่คือทั้งดันเป็นของผมคนเดียวเลย แล้วเจอเจ้า เอ็ม วี พี ด้วง Queen Scaraba ด้วยนะ แต่มันวิ่งดุมากเลย ผมขี้เกียจล่ามัน ถ้ามัน แล้วก็ของแพงอย่างคือ Over Box นะครับ Over Box นี่โยร้านครับผม <laughs> ครับ แล้วก็ buff ที่แนะนำนะครับ ก็จะมี Almighty Almighty กดมันเลย Power Booster นะครับ เพิ่ม Attack ให้แรงที่สุด Unlimited Drink เพิ่มเลือดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเคลือบตัวเองนะครับ เพราะว่าเจ้าด้วงเนี่ยมี skill ปลดเกราะทำลายเกราะมีทุกอย่างที่คุณเกลียดอะเอาง่ายๆ แต่ว่าเราเจเนไม่มีปัญหาแล้วนะ เพราะว่าเราเคลือบด้วยตัวเองได้นะครับ เสื้อที่แนะนำนะครับ เป็นเสื้อ Evil Druid ครับ เพราะว่าตอนแรกผมเคยใส่เสื้อ Holy มาลงใช่ไหมมันก็โดน skill เบาลงนะ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่มันใช้ Stone Curse ได้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกัน อยู่ดีเดินไม่ได้ เอาเฮ้ยมันมี Stone Curse ด้วยเหรอวะ อันนี้ไม่รู้นะครับ เพิ่งเคยโดนก็เลยใส่เสื้อ Evil มาสุดท้ายนะ แล้วก็ยากันกันลมกันดินนะครับ Resistance นะครับ อย่าลืมกิน อย่าลืมกิน อันนี้สำคัญมาก ยากันลมกันดิน นี่เลย Resist Earth กับ Resist Wind นะครับ อย่าลืมกินนะ เพราะว่า skill มันแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าใครใช้โฮมูนเซล่าผมคิดว่าน่าจะลงสบายกว่าผมนะ เพราะว่าไอ้ถ้วยเนี่ยผมใช้ทั้ง buff ทั้ง buff อะไรวะ buff เกราะ buff ปืนไฟด้วยนะ เลยทำให้ยิงแรงแล้วก็ถึกขึ้นมานิดหนึ่งอ๋อโอเคครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ ที่ควรจะทำก็คือที่ควรจะกินก่อนลงมานะ คือ เอช พี Increase Potion ล้างนะครับ อันนี้ซื้อได้ครับ มีเจเนขายทั่วไปในเมืองเลยทำไมถึงให้กินยานี้ เพราะว่าคุณมีโอกาสเสี่ยงที่จะโดน one hit kill มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณเลือดไม่เยอะพอ เพราะว่า skill อย่างที่ผมบอกมันมีตัวหนึ่งที่มัน skill แรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเลยคือ ขวดไฟและขวดกรดนั่นเองครับ คือด้านนี้เนี่ยคุณจะมา cannon เพื่อที่จะเก็บทีละตัวเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าคือมอนในนี้เนี่ยอย่างเซิร์ฟผมคือมอนมันเยอะมาก เนี่ยดูจากในคลิปดูก็ได้นะครับ คือมอนมันเยอะมากๆครับ ผมบางทีเนี่ยคือต้องปา Fire Expansion อย่างเดียวเลย เพราะว่าให้ cannon เนี่ยบางทีมัน cannon ไม่ออกครับ ผมไม่ได้เป็นสาย cannon ไนท์หลอดนะ คือมันยังมีหลอดอยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ buff ที่ดีที่สุดของเจ้าถ้วยนะครับ ก็คือเจ้า เดี๋ยวผม stop ให้ดู เจ้า buff อันนี้นะครับ อ้าว เปิดดูไม่ได้ โอเค ดูนี้ก็ได้ ผมเซตไปแล้ว Volcanic Ash นะครับ Volcanic Ash เนี่ยจะทำให้เป้าหมายเนี่ย เหมือนกับว่าใช้ skill พลาดนะครับ อันนี้คือดีมากๆ <laughs> เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสรอดมากขึ้นครับ อันนี้ผมใช้เวลาโดนลงเยอะๆนะ คือมันจะตีเรามิดด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส ก็เรียกว่าไงอ่ะ ใช้ skill พลาดคือเวลาอยู่ภายใต้หมอกเนี่ยเวลาใช้ skill มันมีโอกาสแป๊ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือดีมากๆเลยครับ แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหายจากการโจมตีธาตุไฟด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้อย่าไปใส่ใจเลยผมสนใจแค่ว่ามันทำให้ skill แป๊กก็พอนะครับ แล้วก็หลักๆเลยผมใช้กระสุนเหล็กนะครับอ่ะผม stop ให้ดูก่อนก็คือกระสุนเหล็กเคลือบไฟนะครับ เล่นเจเนเราไม่ห่วงของแล้ว กระสุนเหล็กเคลือบไฟ และย้ำอีกครั้งนะครับฮอร์โมนที่ดีที่สุดอาจจะเป็นเซล่าก็ได้นะครับสำหรับดันนี้ก็ดันนี้นะครับเพื่อนๆลงมาฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวลร้อยห้าสิบเลยแต่ผมไม่ได้ไว้เร็วมันเพิ่มหรือมันจะลดนะเพราะว่าผมเป็นเพื่อนผมมาฟาร์มเนี่ยตายกันรัวๆเลยไม่ต้องห่วง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับตายเรียบร้อยอันนี้ฝืนนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากลงมาฟาร์มหรือมีคำถามเกี่ยวกับฟาร์มการฟาร์มด้วงทองเนี่ยก็สามารถสอบถามผมเลยครับที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับขอจากกันไปด้วยภาพสรุปสไลด์ของน้องเซล่าตรงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ